สวัสดีครับผมตรวจผลหวยออมสินประจำงวดวันที่1ตุลาคมก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผลหวยออมสินประจำงวดวันที่16กันยายนครับรางวัลเลขท้าย6ตัวออกครั้งที่1เลขที่ออก858606 858606รางวัลเลขท้าย6ตัวออกครั้งที่2เลขที่ออก397166 397166รางวัลเลข3ตัวบนออก606 606รางวัลเลข2ตัวล่างออก66 66 66ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ